แม่น้อยนา โอ้ ผีปอบเข้าสิงร่างแม่น้อยนาแล้ว นี่คือผีของแป้งมาลัยนาควงเทวัน วันนี้จับฉลากได้ สวยงามเหลือเกินแม่คุณเลย
กูต้องการเลือด เอาเลือดมาให้กู กูต้องการเลือด
ผีปอบนั้น ได้เข้าสิงร่าง ของแม่น้อยนา จนให้แม่น้อยนานั้นไม่รู้สึกตัวแต่นี่คือวิญญาณของผีปอบต้องการเลือดเลือดเลือด